สวัสดีสมาชิก MGM 99X ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นกิจกรรมทายผลต่างๆใน MGM 99 เกมนะครับอย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วนะครับเราจะได้เหรียญทองมาทั้งหมด4เหรียญนะครับเพื่อนำมาเล่นกับกิจกรรมพวกนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าครับผม กิจกรรมแรกคือกิจกรรมทายผลบอลนะครับกิจกรรมนี้สามารถเล่นได้เฉพาะวันจันทร์นะครับเล่น1ครั้งเสีย1เหรียญทองนะครับผมรางวัลของกิจกรรมนี้ก็คือทายถูก 1-4 ข้อนะครับรับข้อละ100นะครับถ้าหากว่าทายถูกทั้งหมด5ข้อรับไปเลย 5,000 ครับผม แล้วเข้ามาดูวิธีการเล่นเลยดีกว่าครับเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงนะครับผม นี่ครับก็จะขึ้นคู่ที่เตะในวันนี้นะครับเราก็กดทายผลไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับทายผลก็มีทั้งหมด5ข้อนะครับยิงกันทั้งหมดกี่ลูกนะครับฝั่งละกี่ลูกนะครับใครเป็นคนทำประตูแรกนะครับใครเป็นคนทำประตูสุดท้ายนะครับเตะลูกคอร์เนอร์กี่ลูกนะครับจำนวนใบเหลืองทั้งหมดกี่ใบนะครับทายให้เสร็จนะครับแล้วก็กดส่งผลครับแค่นั้นเองครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนส่งผลไปแล้วนะครับกิจกรรมนี้จะประกาศผลในวันถัดไปนะครับผม นี่ฮะเราก็ใส่ให้ครบทุกช่องนะครับแล้วกดส่งผลไปครับ กด yes ไปนะครับเรียบร้อยนะฮะได้ทายผลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รอนะครับในวันถัดไปนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับผม แค่นี้ครับง่ายๆสำหรับกิจกรรมทายผลบอลนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกับกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่าครับ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมทายสเต็ปนะครับผมกิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสนะครับต้องเลือกให้ครบ4คู่เท่านั้นนะครับ เงื่อนไขการทายก็คือทายได้1ครั้งต่อวันนะครับต้องมียอดฝาก300บาทในวันที่จะทายผลด้วยนะครับ มาดูในหน้าต่างการเล่นเลยครับว่าเล่นยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับเลือกให้ครบ4คู่เท่านั้นเองนะครับผม รางวัลของเกมนี้ก็คือเข้าเต็ม3คู่นะครับถ้าหากว่าคู่ที่4เลื่อนแข่งนะครับก็จะได้รับเครดิต200นะครับถ้าหากว่าเข้าเต็ม4คู่นะครับรับเครดิตไปเลย300ครับผม นี่ฮะก็เลยครบ4คู่นะครับแล้วก็กดส่งผลไปเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กิจกรรมต่อมาก็คือกิจกรรมทายประตูรวมนะครับผมกิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับฝากขั้นต่ำ200นะครับถึงจะสามารถเล่นได้นะครับเล่นได้1ครั้งต่อวันนะครับประกาศผลในวันถัดไปเหมือนกันนะครับรางวัลของเกมนี้ก็คือทายถูกนะครับรับเครดิตไปเลย300ครับผม เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีคู่บอลนะครับทั้งหมดกี่คู่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับวันนั้นนะครับว่าเตะทั้งหมดกี่คู่นะครับเราก็กดทายผลประตูรวมไปเลยครับว่าทุกคู่เนี่ยเตะรวมกันนะครับมีทั้งหมดกี่ประตูนะครับผม แล้วก็กดส่งผลไปเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับส่งผลไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ กิจกรรมต่อมาคือกิจกรรมทายหวยหุ้นนะครับผมกิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์เนี่ยไม่สามารถทายผลได้นะครับฝากเพียง1บาทเท่านั้นนะครับก็จะได้1เหรียญทองสำหรับเกมนี้นะครับเงื่อนไขของเกมนี้คือเลือกตัวเลข1ตัวเลขนะครับแต่เราไม่สามารถเลือกซ้ำกับคนอื่นได้นะครับอย่างเช่นผู้เล่นคนอื่นนะครับเลือก00ไปแล้วนะครับเราจะไม่สามารถเลือก00ซ้ำกับเขาได้นั่นเองนะครับผมประกาศผู้โชคดีเวลา 5:15 น.นะครับหลังจากเวลา 4 โมงเนี่ยจะไม่สามารถทายผลได้นะครับรางวัลของกิจกรรมนี้ก็คือได้ตามยอดฝากของวันที่ทายผลนะครับสูงสุด 1,000 บาทนะครับ ง่ายๆเองครับเพียงแค่เราเลือกเลขไปนะครับแล้วก็กดส่งผลไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมดไปแล้วนะครับกับทุกกิจกรรมใน MGM99 Game นะครับถ้าหากว่าสมาชิกคนไหนไม่เข้าใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ LINE แอดตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม